ไปดูบรรยากาศที่ร้านสปาแล้วก็ร้านนวดแผนไทยนะคะ ต่างปฏิบัติตามที่หน่วยงานภาครัฐกำหนดอย่างเคร่งครัดค่ะ หลังจากมีการผ่อนปรนนะคะ ให้เปิดกิจการได้ค่ะ หลังจากที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือว่าสบสนะคะ กระทรวงสาธารณสุข ได้ดำเนินมาตรการควบคุมป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการนวดเพื่อสุขภาพ นวดเพื่อความงาม และกิจการสปา ที่ได้รับการคลายล็อกเฟส สาม ค่ะ ให้เปิดในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยมีร้านสปาและก็ร้านนวดรวมกันมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย แห่งนะคะ แบ่งเป็นกิจการนวดเพื่อสุขภาพ เก้าพันสี่ร้อย แห่ง สปา เก้าร้อย แห่ง แล้วก็นวดเพื่อเสริมความงามอีก สองร้อย แห่งค่ะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปดูนะฮะคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะร้านนวดเพื่อสุขภาพย่านตำบลจอหออำเภอเมืองนี่แหละครับคุณผู้ชมครับนางสาวนริศราบำเพ็ญกุลนะครับเจ้าของร้าน Relax Time นะฮะก็บอกว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ร้านต้องหยุดกิจการชั่วคราวเกือบสามเดือนครับแล้วก็เมื่อเอ่อเมื่อมีการคลายล็อกเนี่ยนะฮะให้ร้านสปาต่างๆสามารถเปิดบริการได้ก็ได้มีมาตรการความปลอดภัยด้านสาธารณสุขอย่างเข้มงวดโดยแบ่งเป็นในส่วนของร้านและก็ผู้ให้บริการซึ่งตั้งแต่ทางเข้าร้านก็จะต้องมีการตั้งโต๊ะคัดกรองทั้งการสแกน คิว อาร์ Code หรือลงทะเบียนใช้บริการทั้งชื่อและเบอร์โทรศัพท์มีการวัดไข้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลซึ่งจะมีผู้ใช้บริการนะครับจะต้องสวมหน้ากากอนามัยเข้าใช้บริการทุกครั้งทุกคนเป็นการเช็คคัดกรองตามหลักของสาธารณสุขครับ
ส่วนผู้ให้บริการนะคะ บริการได้ทุกส่วนค่ะ ยกเว้นบริเวณที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้านะคะ ส่วนอื่นก็นวดได้ในเวลาไม่เกิน สอง ชั่วโมง และความสะอาดรวมถึงการฆ่าเชื้อต่างๆ การใช้ซ้ำของผ้า ทางร้านนั้นใช้ใหม่ทั้งหมดนะคะ เพราะตามปกติทางร้านเองก็ทำอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ โดยการเก็บของใช้ การทำความสะอาดจุดต่างๆ หลังจากลูกค้าใช้บริการ ทางพนักงานก็จะสวมถุงมือแล้วก็ทิ้งทุกครั้งเมื่อใช้เสร็จต่อลูกค้าหนึ่งรายนะคะ อีกทั้งมีการเว้นระยะห่างของเตียงนวด โดยในร้านนั้นมี สาม เตียง ก็จะให้บริการเพียงเตียงที่ หนึ่ง แล้วก็ สาม เว้นเตียงตรงกลางไว้ค่ะ อีกทั้งยังมีผ้าม่านกั้นแยกเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน ซึ่งหลังจากเปิดร้านวันแรกคือวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา ก็มีลูกค้าขาประจำนะคะ โทรศัพท์เข้ามาจองคิว เข้าใช้บริการกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทางร้านก็จะให้บริการลูกค้าครั้งละ สอง คนเท่านั้นค่ะ
ตั้งแต่ช่วงโควิดนี่ปิดไปนานขนาดไหนคะ
ปิดไปเกือบ สาม เดือนเหมือนกันค่ะ ประมาณ สอง เดือนครึ่งค่ะ
อืม
ลูกค้าก็จะโทรมาถามตลอดว่าจะเปิดเมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ต้องทำตามมาตรการเนาะ เปิดไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมค่ะ แล้วพอเขารัฐบาลผ่อนปรนให้ร้านสปาอย่างเงี้ยค่ะสามารถเปิดทำการได้เรามีการเตรียมการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เตรียมการตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเลย คือ หนึ่ง คือต้องมีจุดคัดกรองใช่ไหมคะ แล้วก็จุดคัดกรองก็ต้องมีการสแกน แล้วก็ต้องมีการวัดอุณหภูมิลูกค้าก่อน ถ้ามีไข้สูง สามสิบแปด ขึ้นไปก็คือ ไม่อนุญาตให้ให้เข้าร้านค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็พอเข้ามาในร้านก็จะต้องมีเจลล้างมือค่ะ แล้วก็ล้างมือล้างเท้าอะไรอย่างเงี้ยปกติค่ะ
อืมแล้วคือเตียงอย่างเงี้ยค่ะ
เตียงก็ต้องเว้นระยะห่างเมตรครึ่งนะคะ แต่ทีนี้ของเราเนี่ยมีสามเตียงเราก็จะให้ลูกค้านอนเว้นระยะกันเว้นเว้นเป็นเตียงเว้นเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็ต้องใส่ถุงมือแล้วก็เก็บ เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยทุกครั้งค่ะ
อืม
จะเขียนติดหน้าร้านเลยว่าลูกค้าที่เข้ามาจะต้องติดจะต้องมีแมสจะต้องใส่ ถ้าไม่ใส่คือเราเตรียมไว้ให้ แล้วก็จะมีเตรียมไว้ให้ลูกค้าค่ะ
อ๋อมีเตรียมไว้ให้ด้วย
เพื่อป้องกันใช่ค่ะ
อืม
อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อถามถึงในเรื่องของการเยียวยาของภาครัฐสำหรับผู้ประกอบการร้านสปานั้นนะครับทางเจ้าของร้านก็บอกว่าทางกลุ่มผู้ประกอบการร้านสปาในพื้นที่โคราช ก็ได้มีการรวมตัวกันนะครับแล้วก็ส่งรายชื่อขอความช่วยเหลือการเยียวยาไปทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครราชสีมาเพื่อให้พิจารณาหลังจากที่ต้องปิดร้านนานเกือบสามเดือนครับ